มกเทือกเอาเลยมกหุ้งก็เอาแล้วพี่น้องครบเลยเดี๋ยวปนี่นะไลายเนาะเป็ดไก่้ไอเนาะโอเคพี่น้องนี่ลัางยาเขาไปเอามกหุ้งมกหุ้งสร้างกาซีย่างต่างๆพี่น้องไปหน้าตอแล้วพี่น้องนนี้แต่ยางรัดทั้งแต่ไดนเนาะที่เขาโบมาเข้ามาในพี่น้องยางเขาไปหน้าตอพี่น้องไปเอาเป็ดเอาไก่พี่น้องเด้อพูดน้องไปเฮีนดีมันต้องเขมรพี่น้องไล่เฮงพี่น้องดิ้นเนี่ยพวมีคนเฮ็ดพี่น้องพ่อแม่กั บรรอนพี่น้องเขาลายแล้วเนาะมันก็บริเฮ็ดแต่ยังพี่น้องยื่นกระไลหน้าก็มีเนาะลายเห้งพี่น้องเลยมียังกระไลพี่น้อกปาหน้าเอาโอเคพี่น้องเลยรักจักที่เฮื่อมันจะพูนพี่น้องขีงเฮื่อมันจะพูนกันเริ่มแล้วพี่น้องวันนี้นักเป็นหน้าต่อพี่น้องเลยพุ่นไปคนละสองคนนะนี่คือกกเดือพี่น้องกกเดือแต่หอบยังหน่อยพี่น้องกกเดือนี่ยป๊อดพี่น้องก็เป็นหกสิบปีเลยพี่น้องกกเดือนี่เนาะกกคือเดือเนี่ยป๊อดเลยฮักเลยเดี๋ยวพี่น อันคือส้วนเอาอีกคุณน้องเลยหุ่นนะพี่หุ่นนี่ยเป็นส้วนเอาอีกได้หุ่นนะต่อนพี่หุ่นต้อนทุกที่ลึกเมื่อกี้ได้ข้ามเล็กน้ำเพี่น้องอันนี้คือให้เขาเนาะพี่น้องเนาะให้เขาค่อยเจ้าพี่น้องเกี่ยวเราได้ให้เขาเนี่ยหุ่นเป็นพ่อนเป็นพ่อเหมือนเนาะให้เขาย่างมือยากาศพี่น้องเนาะย่างคำน่าอะไรเพี่น้องวันนี้นะตะกี้นะโอ้พี่เอาเงินเขาให้ได้เลยแต่ปัจจุบันนี่ตรงนี้ย่างพี่น้องที่ไม่เมื่อยเนาะเัากัย่างเต็มที่แหละย่างเป็นย่างพี่นน้องเลย เต้นนี่มากกับประมาณโมงโอเคพี่น้องเลยเมื่อกี้ก็ย่ามากับตัดทา่าไปนึงเนาะตัดทา่าไปนึงของลมเนี่ยพี่น้องเมื่อกี้นี่แหละห้ไปที่ลมเนาะตัดมานี่ไปไหนไหนป้าทนเขาหน้าครับพี่น้องพูนเออมีห่างเขาใครเดมไมีห่างเขาพี่น้องพูดพี่น้องลมลงห้องลอยเป้านำท่วมพี่น้องเบมึงหน้าฮะนี่เป้าให้ให้ที่ใหญ่ก็มมืพี่น้องนำท่วมพี่น้อง ตัวนี้ก็จะจะจะเป็นนำคลองพี่น้องยานำคลองขึ้นมาพี่น้องปั้วถูห่นน่เฮานี่อดสาพี่น้องได้ได้ก็พอสิเป่าสิพี่น้องเลยอนกวงแห้งเนาะหูวแร่พี่น้องัานี้น่ะได้กินได้เก็ีห้างยู่งเหยิงพี่น้องห้างที่แปดไม่ได้กินแหละอ๋อถูกพี่ใส่ใส่พี่น้องใส่เอาปากสิคักพี่น้องปากสิไลยเด้หุ่นตรงตรงส่ใส่สิคัก เออตัวเอาขึ้นบุกฝันเพี่อนเอาสิีเด็กครับมาไหนขึ้นหนึ่งพื่อนเงาุก็หอมเจี๊ยบแปดเดือนพี่น้องบางล่างเคยโดนบุกหน้าเคยได้พี่น้องเขามานะเขี้ยวเบิร์ดย้าอย่างเขี้ยวหมดพี่น้องปัจจุบันเขาเริ่มเลื้องแล้วพี่น้องเด้อเริ่มเลื้องแล้วเขานะเขาหน้าเริ่มเลื้องแล้วนี่เอาเตี่ยเด้อพี่น้องเด้อยเขาตัวนี้มันพันเตี่ยงบม่ได้หามพอเนาะบม่ได้หามพอเขาบอกเขาหน้านี่เป็นเป็นเขาลุ้นแดดพี่น้องเอ้ยพี่น้องเออ เริ่มเป็นน,ำน,ำน้ำนมแล้วพี่น้องเริ่มเริ่มเป็นน,ำน้ำนมแล้วเนี่ยเขาเนี่ยอีกวันมงหายเดือนนี้พี่น้องหรือว่าแม่นแหลประมาณไายเลยเนีย่อีกสิปลายมือนเศ้าปลายมือนยันที่ดิเกี่ยวพี่น้องเขาเนี่ยพุน่นหน้าพี่น้องงามร้ายได้เ,เขาเราเถอ,อโะสมัยคือตอนยังน้อยพี่น้องตอนยังน้อยนีย่มาเลยพี่น้องมาดำหน้าได้พี่น้องตกะกาเนาะสอยพอสอยแม่เนาะหลังจากไปอยู่เวียงมาโดดพี่น้องกลับมากะเฮ็ดคือเก้าอะไรแล้วพี่น้องมู้ซึกไม่เมื่อยเนาะเออ เฮ็ดคือเก่าไปเลยสมัยยังนอนนี่มาโดยเฉพาะสมัยตลอดเลยหลังจากเขาไปเฮียนอำเภอแะไรสิกลับมาเฮ็ดคือเพิ่นน่เป็นแบบบปเลยไปเนาะเพราะว่าเพิ่นเฮ็ดทุกมือทุกมือเพิ่อนลืงเนาะความสินเขือนเนาะืจะเฮานี่เฮ็ดคือเพิ่นบาเลยแล้วพี่อนเอาะเลยเป็นมือทุกมือแล้วก็ลืงเนาะโอ้หวยงงหวยกับมีเด้ออันนั้นก็ดินเฮาแล้วพี่น้องฝากอันนั่นก็แม่นเนาะดินเฮามืดฝากนั่นก็ให้เขาพี่อนเอาะให้เขาเลยครันั่นก็ให้เขาเนาะเป็นส้วนเขาให้เขาน่ะฝักอันเนาะ อันนั้นจะเป็นคงพี่น้องเขาอีกอันนึงโอ้โหอมเขาพี่น้องหอมเนาะนี่หน้าเนาะเฮียงหน้าเพียงหน้าเฮียงนี่เนี่เป็นเป็นตะนอนพี่น้องเพียงเลยเนาะป้าเนาะแผ่นโซลาเซลล์ก็มีเนาะแผ่นโซลาเซลล์ก็มีพี่น้องคักอันนี้นะปากนี้เนาะโอเคพี่น้องอันนี้นะเขินว่าโซลาเซลล์เขินเอาไปเฮียงหน้าเขินว่าโซลาเซลล์ก็ใหญ่แไรวาเนาะเฮียงหน้าเนี่ยเปตนาโนนพี่น้อง อย่างนั้นมีครบสุดได้หัวนด้บนเกือเป็ดเกือใกล้กล็มีอาหารเด้นี่โก้โกโก้กันเนาะไปซนเส้มืดเนี่ยบ่ม่ายอยู่คนอยู่ได้หัวเนาะปลาเดี๋ยวไข่บุบมีคนเฝ้ากับบุคให้มีคนลักไปเนาะพเกรือบวปกติจะมีคนลักแล้วน้องๆเลยปกติเนาะอ๋อไก่อยู่ขา้างหน้าก็ยังมีนะไก่เนาะอย่างนาหัวน้องเอาไก่เอาเป็ดไปบานนะหัวเนาะเพราะว่าอยู่นี่ก็บุบมีๆๆคนอยู่กับสิได้ปลาเป็นอแหลมาแล้วเอิ้ลนี่เป็ดเอานีย นี่ธรรมศาสตร์อรเลียกยูกธรรมศาสตร์เนาะกินธรรมศาสตร์อรแหละนี่นะพนกับบริยูอีกพ่นพอที่มันมันบลงไปแห่บเข้าอะลืงพี่น้องสื่นข้มสินเขยลืมเค้ยเมัอนเบ้องพนแกกําลังแกกําลังมาพี่น้องพ่น โอ้ oh, หลายหลายพี่น้องพูดอันนั้นคงแหได้ตึงสุดเลยนั่นตัวนี้งามก็ม้วนพี่น้องตึงขนาดนี้มองน,นี่พูดพูดนอาเบาเลื้ยงเลยนะพูดนอาเบาจนเลื้ยงนี่คือหน้าพี่น้องมาเบิ่งตัวจริงอ่ะเพรางามเนาะเขางามหลายเสียหีแต่ห้างสุดท้ายพี่น้องน้ำท่วมห้างนั้นพี่น้องงามก็มูวนได้ห้างนั้นห้างงามก็มูวได้เนาะทุกปีจะเป็นซ่องห้างได้หลายพี่น้องห้างนี้กับห้างลุ่มพี่น้องได้หลายเนาะเขาแต่ละปีแต่มาปีนี้น้ำท่วมพี่น้องเอ้ย ไปเบิ่งพ <the first envy> ี่น้องเบิ่งเพิ่นกระเพ็ดใกล้ๆกับพี่น้องย่างไปเนาะเป็นแน่กับพี่น้องอ่าโธ่พูดเนาะอันนี้ก็ต้องเพ็ดเป็นอันต่อมนึงต่างหากแล้วพี่น้องเขา่อให้เป็นส่วงต่างหาแล้วอย่าเป็่อนต่างไก่พี่น้องพุดว้าโธ่ลายเนาะเป็ดไกล้เนาะห่างหกสิบผืนเนาะพ่อเนาะงอดบอกหกสิบปลายพี่น้องเป็ดไก่เพิ่นหกสิบปลายตัวเนาะมีแต่ซองเขาพี่น้องโอ้มีซองเขาเนาะ ไปบานมาบัวเถ้อกลับไปกลับมากับไปกลับมาบมาับางเถ้อพี่น้องเลยบัวเถ้อกันอนอยู่เพียงหน้าฮิตบ,บังเถ้อกกลับบานแน่เดี๋ยวเกไก่ก็บูมีคนเฝ้าพี่น้องแต่ก็บูมีคนลากตอนพี่น้องบานเฮาเนาะบานเฮาง่ายพี่น้องอเลยปุ่นปลาโท้ปุ่น,นกินเต็มที่เนะาะเฝ้ากินเฝ้ากลับบานมึงนะ <c oughs> กินแต่กลับบานเออโอเคพี่น้องเมื่อกี้นี้เฮาย่างไปดันล้างพี่น้องย่างบ้างรยากาศเนาะ วันนีขันย่างกลับมาหน่อยพี่น้องนะย่างกลับมาอีกหนึงเนาะอ๋อนี่คือส่วนมันตนเลยพี่น้องเลยมันสับฝรั่งพี่น้องมีแต่ต้นงามๆมีแต่ส้วนงามๆพี่น้องอันนี้ก็ส้งสามเฮกตาร์ส่นตีพี่น้องเลยเจ้าสามเฮกตาร์งามลายพี่น้องเลยงามมีดีเนาะนี่แหละเนาะมีแต่หาพผอขึ้นจับเป็ดจับไก่พี่น้องจับจับเป็ดเสือเป่าแล้วก็เกี่ยมพี่น้องอันนี้ก็คือส่วนะพี่น้องเด้อส่วนนี่แหละเออส่วนมะม่วงพี่น้องมะม่วงก็มีมะขันุนเออมะขันุนมักมี กเราจะมีมะค้อมะขามบูแม,เม่เนะพี่น้องมะขามก็คือบูเห็นมะขามพี่น้องมีแต่ส่วนหลายก็มีแต่มะม่วงเหมือนนะองงวงแมงเกเนาะมะกระทันกม็มีเน๊มะกระทันเนาะพูดกระทันอันมาตุ่มสะเอียนก็ยังมีนะพี่น้องมีครบนี่ยอยู่นี่นะอันนี้คือรถมอกเกลเนาะเป็นให้หน้าแหละปะอันนี้ก่อนปีน้าเนี่ยดำเนินโตหนาเนี่ยพูดเป็นตุ่มก็มีพี่น้องเลยมาค่อยค่อสูบเข้ามาแล้วมาละ ยังก็หน่ะมาจับเป็ดได้เหลื้อมันได้พี่น้อง <c oughs> เหลื้อนเนจับเป็ดได้พี่น้องเดอจับเป็ดแล้วก็เอาเป็ดไปบานนะพี่อนเราว่าบ่ม,มีคนอยู่อยู่หน้าบมีคนอยู่เข้ามาเนีซิฟายบ้านเนี่ยซิฟายชาวบ้านเนี่ยหูซึ้งว่าเขามันเริ่มเลื้งแล้วพี่น้องนี่เรื่องน้อยนึงเนาะจับเป็ดจับไก่เกี่ยมนะพี่น้องนี่จับเป็ดจับก,กุก้กไ,ไ,นนไก่แล้ว,นะวก็เกี่ยมไดยเึ้นไปบานเนาะจับเปจักโตแล้วเด็กเก่าโตเนาะจับเป็ดจับไก่เนาะ จับเป็ดใกล้ป้าไปชี้ก้อนบอกเค็ยบไปก้อนบอนย่งพี่น้องจุดบอลห่าก็สั้ำไปแล้วพี่น้องโอ้คาก็มีพี่น้องคุณคาเนี่ยนี่คาคิงเนาะอ้าเป็นห้องใหญ่ใหญ่โอ้พี่น้องวันนี้นะเอาแล้วจับเป็ดเนาะจับเป็ดเอาไกล้ยานไปเนาะจับเป็ดจับไก่พี่น้องนะเดี๋ยวจะเอาเป็ดเอาไก่ไปบ้านเนาะเบิ่งบรรยากาศพี่น้องเบิ่งบรรยากาศ มักซ oh, ีด่ายญ่ได้พี่น้องนะอ๋อเถอะมักซีด่ายญ่ได้หน <reated sad> ่นะเออมันยังโบมักมักในหน่อยอยู่นี่นะนี่อ๋อยังมักในหน่อยเนี่ยคันเพราะมันเป็นม้านี่ยคือซ้ำแขนท่านผู้ยักษ์เนี่ยมักซีด่ายายอ่อนตะเฮียงนอกเขี้ยงหน้าพี่น้องเบิ้งบรนะครับโอ้พี่น้องบนอยู่บนคิดบนนอดหน่อยพี่น้องเออพ้อนหยาดเอาเกลือพื้นพี่น้องอ๋อเถอะขีดใก่เต็มพี่น้องขีดใก่ขี้เป็ดเต็มเนาะงพูน ป้าเท่าอันนี้ทุกหนอทุกน้ําเพิ่นเนาะแต่สมมันบ่นอนได้พี่น้องมีนอนามัยบนอนได้หลายนี่นะพบอยู่แต่งกินเนาะอยู่บนหคอกเฮือนครัวพี่น้อง พี่น้องเลยหลังจากจับเป็ดจับไก,ก่แล้วก็ไปเก็บมาร์กมาร์กะเนาะบัดนี้เนาะมาก์กนี่ยหละ,นนะขวบผู้พี่น้องมากบ้านครับเป็นองมะตูมมากถั่วผู้ป้าคือหลายถัย่วมากขวผู้เด็กพี่น้องเลยโซไล่กินกับตั้บังหุ่งเลยมากอันนี้เนาะกับตั้บังหุ่งนี่กรอบๆเลยพี่น้องตัวนี้อันส่วนนันก็นมีครบสุดพี่น้องมาฝากอีกก็มีครบสุดเอองามขนาดเนาะงามอ่อนดิบอ่ โอ๊ะโอ้ยอันนี้อ่อนออ่นแห้งหมดอันนี้นะโอ้โหบ้านเฮามีครบสุดพี่น้องะค่าคิงเนี่ยก็มีพี่น้องเลยพบู้หก็มีพุนโอ้นี่หนยเมากนี่เนาะนี่เนาอันนี้ก็ยังบ่อพันเอาเอาติบ่อยังน้อยอยู่ยังน้อยอยู่บ่เอาพี่น้องเอาติดมาังไๆเนาะไปกินเนาะมันจะแข็งดีเอาเก็บพี่น้องค่าก็มีเนาะค่าเนี่ยตัวที่ก้นไปเนาะค่าเนี่ยฟางอะไรขนาด เอาฟางก็ม wow. no. ีพี่น้องเบิ้งก่อนไปยางไปเนาะขวกผู้พี่น้องเก็บมาขวกผู้หล่ะไปได้พี่น้องเนี่ยเอาคาบอมีเสียมบอเขามีเสียมนี่ขุดเอาคาเนาะเสียมเลยนะมันซีค่ายก็มีพี่น้องนี่เจ็บลอยแล้วพี่น้องจับเอาไปปล่อยอยุบบานเนาะอันนี้เขาจับเอาจับไปปล่อยเลยพี่น้องไปปล่อยอยุบบานเนาะนี่กับคนมีคนเฝ้าเพน่อนน้อมีคนสามเป่าพี่น้องเออขุดเอาคาเพื่น้องพูน ลกเอาเลยนะเอามันไรมันคือฟู่หรเนี่ยคือฟู่หอุบายุบอนคุดคุดคือนเลิกแทะข้าหอปุ๊กข้าข้าหอปุ๊กเองจะพูได้พื่นเรางไหมเป็นห่วงฟู่ฟูはは่ซับเอาซับเอาพื่นเราถ้าเป็นขาเพื่อนน้นกาเพื่อนซื้อเพื่นยังถ้ามันเลิกแทะคุดจนเนเมื่อยเนาะอันนี้แม่นข้าหอปุ๊กเอาโบได้อันนั้นซับเพื่อนออเพื่น เอาไปนอนเนาะบุ้งบุ้งคืออะไรไปว่ามีห้างกันกินอบพันอบนี้เนาะบุ้งอบเป็ดเพื่อน้องขอเป็ดเป็ดเอาไปเลี้ยงเนาะเป็ดเนาะเอาไปเลี้ยงโอ้เดือดหลายเนาะมีครบชุดนะเพื่อน้องร้านท่าม้าเรามีครบชุดห้างกันกินเนาะคือว่ามาอันนี้ได้มือซองมือเพื่อน้องเงินโบเสียจากกีบเงินเนาะขยุ้ยเบี้ยงนี่พอจะตื่นขึ้นมาพี่น้องปื้อรถออกห้างพี่น้องเออเสียไปแล้วสามทีสิบพันเนาะเราเดือนหนึ่งพี่น้องมัดลายเลยเดือนหนึ่งเนาะมัดลายครับ ไปติ้เงินเตะคำใช่ห,หรอใส่ติงเงินเตะคำทุกอย่างเนะาะใส่ติ้เงินเตะคำมันอันอีกยันจักมือนะฮะโอ้เศรษฐีเกี่ยวเขาอีกจักมือประมาณอสองอาทิตย์สองอาทิตย์อีกสิบห้ามือพี่น้องรู้สึกว่ามันเริ่มเรืองแล้วเนาะอีกสองอาทิตย์เดี๋ยวพี่น้องเสองอาทิตย์นะสเสรษฐีเกี่ยวเขาเกี่ยวนามพี่น้องเลยเออมักขวัขว,ขวบถูมักขัวบูน้ำพุนเป็นมัดเป็นมัดได้นะมันละสิบห้าพันพี่น้องซื้อเอาเนาะเออ หักอีตู้แลพี่น้อง <มา S 1> ลกเอาเลยวะนี่นะ<ป>ลกเอาเลยลกเอาเลยไปสัส่มน้ำไปกินที่บ้านเออพี่น้องเนี่ยมะเขือชก็มีคาก็มีพี่น้องไปเนี่ยเออมกเครือกเอาแล้วักหุ้งก็เอาแล้วพี่น้องครบเลยเดี๋ยววะนี่นะ <c oughs> มีต <c oughs> ีนักเพือเนาะนี่เนาะนี่โอ้คือหอมหี่เนาะ <c oughs> หอมพี่เนาะสุดลายหอมสุดเลยเนี่ย แกงป่าเดียวเพรบียงอาย่านขตเล่บุมีบุมีตู้ธรรมดาครับตตู้ธรรมดาเขี่ยมหรือเปล่าพอนีนะเออเี่ยมแลวกสิได้เอาเป็ดได้เพี่น้องเอาเป็ดกลับแล้วพี่น้องเอาไปป่อยุบานบากีหุนบุมีโอ้นเอาไปมัดกออพี่น้องบากีหุนบุมีพี่น้องเลยูบอกสมโอนีเนาะกสมโอพ่นองใหญ่หันเออมาคามองมาคามพี่น้อง โฮมมุดมาเนี่ยนะเสียมี่เบิ่งพี่น้องเอาว่าแส่เจียงเอาได้เอาเป็ดเลยพี่น้องเอาไปเอาเป็ดพี่น้องเกียมกับเอาไปปลยเยเด้อบันนเอาเสียไปกินนี่พี่น้องปลาทูไลท์แท้พูดพี่น้องย่างกับแล้วพี่น้องวันนี้นะ เป็ดเนีน่ยเดบกเอาเนาะหน้าของเขาเองพี่น,อน,นออ้อ,อง,อองนี่ก็เด้ออีกซองทิศพอวะซ่องทิศนี่สิได้เกี่ยวแล้วพี่น้องอืมสได้กเกี่ยวแล้วเนาะเข้าหน้าพี่น้องนี่แหละวิธีชีวิตปานเฮาพี่น้องได้ห้าอยู่หา้ากินตามธรรมชาติพี่น้องผักมีซีซั่งกับโบยซื้อบริคขายเลยพี่น้องเด้ออยากอันอยากกินห้องสีข่าาข่ายเอาอยากษ์คากระเก็บเอาพี่น้องปลูกไว้อยู่ให้อยู่หน้าครบสุดเนาะยุูนเท้านะกับพูนแล้วพี่น้องพูนนะตามธรรมชาติขององนะคนเท้าพี่น้องเลยเก็บนี้เก็บนี้เนาะ อันนี้ก็ส่วนหน้าเขาเองนะพี่น้องเลยตะกี้กับปัาดเหรอย่างน้อยพี่น้องเห็นแหละดำหน้าเนี่ยแหละอย่างน้อยเนาะหลังจากไปบวชไปห้ามไปเฮี้ยหลักกะเสียแหละพี่น้องกลับมาหลักกะเปลี่ยนไปหลายพี่น้องเปลี่ยนไปหลายเลยตามยุคตามสมัยเข้ามันเนาะพี่น้องเนาะยุคนี้ได้ซัำนี้พี่น้องยุคนะแห่งกานสมัยก็เก่าเนาะเป็นยกตัวอย่างกับบานกันเหี้ยนอะไรพี่น้องยุคนี้ก็งามเนาะยุคนาแห่งงามก็เก่าพี่น้องแต่ว่างามงามไปงามไปไหนเออตามยุคตามสมัยของมันเองเนาะอันนั้นพี่น้อง เรต้องมาไล่ยาหหางนะพี่น้องเนอะจะลืมฝักลายฟักแสียฟักติดตามซองคิดฟักหลายพี่น้องจะบระหารคิดไม่ใหม่นะพี่น้องเนอะเฮ้ยถึงหาดคิดไม่ใหม่เนาะซองนี้ซองเดิมเลยพี่น้องเอออายุห้ากินไปวิธีชีวิตเนาะของคนบ้านนอกบ้านหน้าอย่างต่างๆเนาะเลาะลิ้นก็มีนะพี่น้องเลาะลิ้นก็มีเนาะเลาะลิ้นไปอะไรลายยางพี่น้องหุ่นยางมาแล้วพี่น้องเขาหนังยางมาแล้วเนาะต้องตัดก็ได้พี่น้องเด้อฝากลายฟักแสียฟักติดตามพี่น้องกลับบ้านกลับเมือนพี่น้องไปเฮ็ดเบียรต่อเลยพี่น้องเด้อพี่น้อง กุดบายพี่น้องกุดบายเด้อไปพี่น้องคุณเขาหน้ายางมาแล้วพี่น้องคุณน่ะมุ่งหมาแล้วเขาบอเอาเป็ดนี่น่ะเป็ดนะครัแบกแบกเป็ดอยู่ในน่้นเดี๋ยวนี่น่ะคุณน้ายางมาแล้วเขานั่งหน้ายางมาเที่ยงไฮเที่ยงนาหมดแล้วนี่หอมนี่มาลายยางเนาะคุณพี่น้องเออเท่า